สมาคมกีฬาลอนเทนนิสแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
ในรอบปี 2566 สมาคมกีฬาลอนเทนนิสแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ดำเนินการตามแผนงานต่างๆจำนวนมาก ทั้งงานพัฒนากีฬาเทนนิสขั้นพื้นฐาน ต่อเนื่องสู่ความเป็นเลิศ และต่อยอดสู่กีฬาอาชีพ รวมทั้งพัฒนานักกีฬาและบุคลากร ให้มีศักยภาพเทียบเท่านานาชาติ โดยสมาคมได้ส่งนักกีฬาชายทีมชาติไทยเข้าร่วมการแข่งขันเทนนิสชิงแชมป์โลกประเภททีมชาย รายการ 2023 Davis Cup by Rakuten World Group 1 Playoff พบกับทีมชาติโรมาเนีย ณ ศูนย์พัฒนากีฬาเทนนิสแห่งชาติเมืองทองธานี ระหว่างวันที่ 3-4 กุมภาพันธ์ ผลการแข่งขันทีมชาติไทยแพ้ทีมชาติโรมาเนีย 2-3 คู่ จากนั้นระหว่างวันที่ 15-16 กันยายน ทีมชาติไทยได้เดินทางไปแข่งขันรายการ 2023 Davis Cup World Group 2 พบกับทีมชาตินิวซีแลนด์ ณ เมืองอินเวอร์คากิลประเทศนิวซีแลนด์ ผลการแข่งขันทีมชาติไทยเป็นฝ่ายแพ้ 1-3 คู่ สมาคมได้ส่งนักกีฬาหญิงทีมชาติไทย เข้าร่วมการแข่งขันเทนนิสชิงแชมป์โลกประเภททีมหญิง รายการ 2023 Billie Jean King Cup by Gainbridge โซนเอเชียโอเชียเนียกลุ่ม 1 ณ กรุงทัชเคนต์ประเทศอุซเบกิสถาน ระหว่างวันที่ 11-15 เมษายน ผลการแข่งขันทีมชาติไทยได้อันดับ 5 ในระดับเยาวชนทีมชาติ สมาคมส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันเทนนิสชิงแชมป์โลกประเภททีมหญิงและทีมชาย รุ่นอายุไม่เกิน 14 ปี รายการ 2023 ITF World Junior Tennis Competition คัดโซนเอเชียโอเชียเนีย ณ เมืองกูชิง รัฐซาราวัก ประเทศมาเลเซีย ระหว่างวันที่ 20 มีนาคมถึง 1 เมษายน ผลการแข่งขันทีมหญิงได้อันดับ 7 และทีมชายได้อันดับ 7 เช่นกัน ด้านนักกีฬาทีมหญิงรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปี ได้เข้าร่วมการแข่งขันเทนนิสชิงแชมป์โลกประเภททีมหญิง รายการ 2023 Billie Jean King Cup Juniors by Gainbridge โซนเอเชียโอเชียเนีย ณ เมืองชมเคนประเทศคาซัคสถาน ระหว่างวันที่ 1-6 พฤษภาคม ผลการแข่งขันทีมไทยได้อันดับ 8 ส่วนนักกีฬาทีมชายรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปี ได้แข่งขันรายการ 2023 Davis Cup Junior ณ เมืองชมเคนระหว่างวันที่ 8-13 พฤษภาคม ทำผลงานคว้าอันดับ 4 ได้เป็นตัวแทนโซนเอเชียโอเชียเนีย ไปแข่งขันรายการ 2023 Davis Cup Juniors Finals ระหว่างวันที่ 30 ตุลาคมถึง 5 พฤศจิกายน ณ เมืองกอร์โดบา ประเทศสเปน ผลการแข่งขันรอบ Finals ทีมชายไทยได้อันดับที่ 14 ของโลก ขณะที่นักกีฬารุ่นอายุไม่เกิน 12 ปี เข้าร่วมการแข่งขันคัดโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ของรายการชิงแชมป์เอเชีย ณ บันดาเสรีเบกวันประเทศบรูไน ระหว่างวันที่ 12-16 มิถุนายน ผลการแข่งขันทีมหญิงไทยได้อันดับ 1 ส่วนทีมชายไทยได้อันดับ 2 ได้เป็นตัวแทนของโซนไปแข่งขันรอบ Finals รายการ 2023 ITF Asia 12 and Under Team Competition Finals ระหว่างวันที่ 11-16 กันยายน ณ เมืองชมเคนประเทศคาซัคสถาน และผลการแข่งขันในรอบ Finals ทีมหญิงได้อันดับ 4 ทีมชายได้อันดับ 5 สมาคมยังได้ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันเทนนิสเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน 14 ปีประเภทบุคคล รายการ ITF Asia 14 and Under Development Championship 2023 Finals ณ เมืองบูนาเนชวา รัฐโอทิสาประเทศอินเดีย ระหว่างวันที่ 4-14 เมษายน ผลการแข่งขันสัปดาห์แรก นักเทนนิสไทยได้รางวัลรองชนะเลิศประเภทชายคู่ ส่วนสัปดาห์ที่ 2 ได้รางวัลรองชนะเลิศประเภทชายคู่ ขณะเดียวกันยังได้ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันบีชเทนนิสหรือเทนนิสชายหาดชิงแชมป์โลกประเภทบุคคล รายการ ITF Beach Tennis World Championship 2023 ณ เชเซนาติโก เอมิเรียโรมายา ประเทศอิตาลี ระหว่างวันที่ 16-20 พฤษภาคม และเทนนิสชายหาดชิงแชมป์โลกประเภททีม รายการ 2023 ITF Beach Tennis World Cup ณ เซาเปาโล ประเทศบราซิล ระหว่างวันที่ 4-10 ธันวาคม ผลการแข่งขันทีมไทยได้อันดับ 14 นอกจากนี้ยังส่งนักกีฬาทีมชาติไทย เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 32 ณ กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา ระหว่างวันที่ 6-14 พฤษภาคม โดยทีมเทนนิสไทยทำผลงานได้ 2 เหรียญทอง 3 เหรียญเงินและ 4 เหรียญทองแดง
For the gold medalist.
ร่วมการแข่งขันเอเชียนเกมส์ครั้งที่ 19 ณ เมืองหางโจวสาธารณรัฐประชาชนจีน ระหว่างวันที่ 23 กันยายนถึง 8 ตุลาคม ทำผลงานได้ 1 เหรียญทองแดงจากประเภทชายคู่ โดยนายปัชญาอิสโร และแม็กซิมัสพลาพลโจนส์ สมาคมให้ความสำคัญเรื่องจัดการแข่งขัน ซึ่งจัดต่อเนื่องตลอดปี 2566 โดยได้จัดการแข่งขันเทนนิสเยาวชนรายการ PTT ลอนเทนนิสพัฒนาฝีมือ รวม 4 ภาค ภาคละ 8 ครั้ง รวมจัดการแข่งขันทั้งสิ้น 32 รายการ และรายการ PTT NSDF ลอนเทนนิสพัฒนาฝีมือรอบมาสเตอร์ 1 ครั้ง ณ ศูนย์พัฒนากีฬาเทนนิสแห่งชาติเมืองทองธานี จัดการแข่งขันเทนนิสเยาวชนเพื่อความชนะเลิศแห่งประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทานครั้งที่ 61 ระหว่างวันที่ 30 มีนาคมถึง 11 เมษายน และเทนนิสเพื่อความชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ 83 ระหว่างวันที่ 11 ถึง 23 กันยายน ณ ศูนย์พัฒนากีฬาเทนนิสแห่งชาติเมืองทองธานี ในส่วนการจัดการแข่งขันระดับนานาชาติ สมาคมได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันเทนนิสอาชีพชายและหญิงเก็บคะแนนสะสมอันดับโลกรวม 23 ครั้ง โดยเป็นการแข่งขัน ATP Challenger Tour จำนวน 3 ครั้ง ได้แก่รายการบางกอกโอเพ่นวันชิงเงินรางวัลรวม 80,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 2,800,000 บาท รายการบางกอกโอเพ่น2ชิงเงินรางวัลรวม 80,000 ดอลลาร์สหรัฐ และรายการ Thailand Tennis Tour ชิงเงินรางวัลรวม 80,000 ดอลลาร์สหรัฐ ส่วนอีก 20 ครั้งเป็นการแข่งขันที่ได้รับการรับรองจากสหพันธ์เทนนิสนานาชาติหรือ ITF โดยจัดที่ศูนย์พัฒนากีฬาเทนนิสแห่งชาติเมืองทองธานี ในรายการ ITF Pro Circuit Presented by SAT ชิงเงินรางวัลรวม 40,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 1,400,000 บาทจำนวน 2 ครั้ง และอีก 18 ครั้งแบ่งเป็นการจัดรายการชิงเงินรางวัลรวม 25,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 875,000 บาทจำนวน 5 ครั้ง และรายการชิงเงินรางวัลรวม 15,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 525,000 บาทจำนวน 13 ครั้ง ได้นำไปจัดการแข่งขันณสนามเทนนิส สนามกีฬากลางตุมปังมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช นอกจากนี้สมาคมได้จัดการแข่งขันเทนนิสเยาวชนนานาชาติ ITF World Tennis Tour Junior เก็บคะแนนสะสมอันดับเยาวชนโลกรวม 9 ครั้ง และจัดการแข่งขันเทนนิสเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน 14 ปี เก็บคะแนนเอเชียระดับเกรด 2 รายการ LGAT Asian 14 and Under รวม 6 ครั้ง โดยทุกรายการได้จัดขึ้นที่ศูนย์พัฒนากีฬาเทนนิสแห่งชาติเมืองทองธานี ขณะเดียวกันยังได้จัดการแข่งขันเทนนิสอาชีพภายในประเทศ ในชื่อรายการ Thailand Championship ชิงเงินรางวัลรวม 600,000 บาท จำนวน 7 ครั้ง ซึ่งรวมเป็นเงินรางวัลทั้งสิ้น 4,200,000 บาท ณ ศูนย์พัฒนากีฬาเทนนิสแห่งชาติเมืองทองธานี สมาคมได้จัดการแข่งขันคัดเลือกนักเทนนิสเยาวชนทีมชาติไทยประจำปี 2566 รุ่นอายุไม่เกิน 12 ปี 14 ปี และ 16 ปี ระหว่างวันที่ 21-26 มกราคม และการแข่งขันคัดเลือกนักเทนนิสเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่ ประจำปี 2566 ระหว่างวันที่ 20-24 เมษายน จัดการแข่งขันเทนนิสเยาวชนรายการ LTO Junior Championships รวม 8 ครั้ง จัดการแข่งขันเทนนิสเยาวชนรายการเทนนิส 10 Junior Circuit รวม 10 ครั้ง และจัดการแข่งขันเทนนิสเยาวชนรายการเทนนิส 10 Junior Circuit เยาวชนชิงแชมป์ประเทศไทย 1 ครั้ง โดยทั้งหมดจัดขึ้นที่ศูนย์พัฒนากีฬาเทนนิสแห่งชาติเมืองทองธานี ในส่วนบีชเทนนิสหรือเทนนิสชายหาด สมาคมได้จัดการแข่งขันเทนนิสเยาวชนชายหาด รายการ Beach Tennis Junior Championship รวม 5 ครั้ง จัดเทนนิสชายหาดประเภททั่วไป รายการ Beach Tennis Championship รวม 5 ครั้ง จัดเทนนิสชายหาดรายการ Beach Tennis เพื่อความชนะเลิศแห่งประเทศไทย 1 ครั้ง จัดเทนนิสเยาวชนชายหาด Beach Tennis ชิงแชมป์ประเทศไทย 1 ครั้ง และจัดเทนนิสชายหาดเพื่อคัดเลือกนักกีฬาเทนนิสชายหาดทีมชาติไทย ประจำปี 2566 ในเดือนกันยายน สมาคมให้ความสำคัญเรื่องการพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่อง โดยได้จัดอบรมผู้ตัดสินนานาชาติ และสอบเลื่อนระดับผู้ตัดสินระดับนานาชาติ หลักสูตร White Badge Officiating School ระหว่างวันที่ 12-16 ตุลาคม ณ อารีนาหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ผลการอบรมมีผู้ตัดสินชาวไทยสอบผ่าน 2 คน คือนายกิติพงษ์ ภูลเกษม และนายวีรศักดิ์ที่รักษา จัดการอบรมผู้ฝึกสอนกีฬาเทนนิสระดับนานาชาติจำนวน 3 ครั้ง ณ ศูนย์พัฒนากีฬาเทนนิสแห่งชาติเมืองทองธานี ได้แก่หลักสูตร ITF Coaching Beginner and Intermediate Player Course Level 1 จำนวน 2 ครั้ง และหลักสูตร Thailand ITF Coaching Advanced Player and National Tutor Training Course Level 2 จำนวน 1 ครั้ง และจัดการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาครูผู้ฝึกสอนกีฬาเทนนิสระดับต้น สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระหว่างวันที่ 8 ถึง 12 พฤษภาคม ณ ศูนย์พัฒนากีฬาเทนนิสแห่งชาติเมืองทองธานี สมาคมยังได้ส่งกรรมการอำนวยการสมาคมกีฬาลอนเทนนิสแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เข้าร่วมการประชุมสหพันธ์เทนนิสนานาชาติ ITF Conference and AGM ระหว่างวันที่ 21-24 กันยายน ณ เมืองแคนคูนประเทศเม็กซิโก และได้จัดการประชุมสามัญประจำปีของสหพันธ์เทนนิสแห่งเอเชีย เมื่อวันที่ 12 ธันวาคม ณ โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลกรุงเทพมหานครอีกด้วย รวมทั้งส่งนางสาวอรวรรณละมั่งทองผู้ฝึกสอนชาวไทย เข้าอบรมโครงการ Edition of International Coaching Enrichment Certificate Program ครั้งที่ 14 ระหว่างวันที่ 2-21 กันยายน ณ ประเทศสหรัฐอเมริกา ขณะที่การดำเนินงานของศูนย์ LTAT Academy ซึ่งมีบทบาทในการพัฒนานักกีฬาและผู้ฝึกสอน รวมทั้งพัฒนาบุคลากรทุกๆด้านของกีฬาเทนนิส ปัจจุบันมีนักกีฬาเข้าร่วมโครงการรวม 82 คน ให้การฝึกซ้อมโดยผู้ฝึกสอนชาวไทยจำนวน 14 คน ส่งนักกีฬาออกแข่งขันที่ต่างประเทศรวม 120 ครั้ง และส่งนักกีฬาเข้าแข่งขันภายในประเทศรวม 180 ครั้ง เพื่อพัฒนานักกีฬาเทนนิสไทยให้มีศักยภาพมากขึ้นในทุกระดับ และสามารถแข่งขันกับนักเทนนิสทั่วโลกได้อย่างสมศักดิ์ศรี
เทนนิสสมาคม เราคือผู้ร่วมสร้างความฝัน ทุกอย่างเราร่วมสร้างไปพร้อมกัน ผลักดันเพื่อความฝันของคนไทย